สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาร์กหน้ากันนะคะ เราจะใช้สูตรน้ำซาวข้าวแตงกวาค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเก็บแตงกวาที่เราปลูกไว้กันนะคะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนเข้าไปชมคลิปกดติดตามช่องภูพิคไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของน้ำซาวข้าวกันก่อนนะคะ เราใช้เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวของเราออร์แกนิก 100% นะคะ เพราะว่าพ่ออุ๊ยเป็นคนปลูกเองนะคะ ก็มาล้างแค่เศษฝุ่นเศษผงเท่านั้นค่ะ ล้างประมาณสัก 1-2 ครั้งนะคะ น้ำซาวข้าวอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และก็เซรามายนะคะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยปกป้องผิวให้แข็งแรงค่ะ ลดการสูญเสียน้ำของผิว ทำให้ผิวมีความชุ่มชื่น ลดการสังเคราะห์เม็ดสีผิวจึงช่วยป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ หลังจากที่เราล้างข้าวเสร็จนะคะ เราก็แช่ข้าวไว้ประมาณสัก 20 นาทีค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมในส่วนของแตงกวานะคะ เราเก็บมาจากสวนของเราก็ปลอดภัยไร้สารพิษ 100% อยู่แล้วนะคะ เราก็แค่ล้างค่ะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาสไลด์ให้บางๆนะคะ แตงกวามีสารสำคัญอยู่หลายชนิดเลยนะคะ ที่ดีต่อผิวค่ะ ช่วยเสริมสร้างทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ และยังมีสารตั้งต้นสังเคราะห์ให้ผิวชุ่มชื้นตามธรรมชาตินะคะ ที่เรียกกันว่า Natural Moisturizer Factor ค่ะ แล้วยังมีกรดอะมิโนซีสทีน แล้วก็เมโทโอนีนนะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวค่ะ จึงช่วยเรื่องริ้วรอยได้ด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวเราก็ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็กรองค่ะ ใช้แต่น้ำซาวข้าวนะคะ จากคลิปก่อนๆที่เราทำครีมน้ำข้าวหรือว่าสเปรย์น้ำแร่น้ำข้าวนะคะ ก็มีหลายคนถามเข้ามาค่ะว่าข้าวที่เหลือจากขั้นตอนเหล่านี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ เราก็นำข้าวไปหุงต้มหรือว่านึ่งได้ตามปกติเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องนำไปทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวเราก็ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำแตงกวาที่เราสไลด์ไว้นะคะ เราก็นำน้ำซาวข้าวเทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ช้อนคนนะคะ คนเพื่อให้น้ำซาวข้าวเคลือบแตงกวาให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็นำไปมาร์กได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้นะคะ เข้าเครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำมาพอกหน้าได้เลยเหมือนกันค่ะ วิธีใช้นะคะ เราก็นำแตงกวามามาร์กให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำ 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะวันเว้นวันก็ได้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ผิวจะกระจ่างใสนุ่มนวลเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ว่าภูพิคเมืองหละปูนมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากอีกบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิคละอองลำพูนเนอเจ้า